ได้แล้ว ของเล่นแล้ว
อ่ะใส่แว่นด้วยแล้วก็ถ่ายรูปด้วย
ของเล่นเครื่องบินแล้ว
ว้าวไหนโชว์แม่สิโอ้เท่จังเลยครับ เหมือนเหมือนกันไหมกับเครื่องที่ตั้งอยู่เหมือนกันไหมครับ เหมือนกันไหมอ่ะ
เหมือนกันครับ
ว้าว
ล้อ
อ๋อ ทางนี้ลูกมา บินมาทางนี้บินมาทางนี้
เครื่องบิน เครื่องบิน เครื่องบินแล้ว เครื่องบินเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยครับ มาเร็วมาเร็วบินจิ้ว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 เลย เดินด้วยลูก เดินด้วย
ว้าวได้แล้ว
<laughs> ชอบน้องชอบไหม
เครื่องบิน
น้องชอบเครื่องบินไหมครับ
ชอบเครื่องบินครับจะได้เครื่องบิน
โอเค ว้าว
เครื่องบินใหญ่มาก
ครับ
ล้อ ล้อล้อเล็กล้อใหญ่
เหมือนกับของน้องก้าเลย
เบบี
เหมือนของเบบีเลย น้ำใสมีห้องน้ำนะลูก
ได้แล้ว เครื่องบิน เครื่องบิน
ครับ
อะ
ครับผม
ไปแล้ว
มาเร็วๆเครื่องบินบินเร็วๆหน่อย
เครื่องบิน เย้ เครื่องบินเครื่องบินเยอะเต็มไปหมดเลย
ครับ แต่น้องก้ายืนก่อนน้องก้ายืนตรงนี้หันหน้ามาหาแม่ครับ น้องหันหน้ามาหันหน้ามาดีๆแม่ถ่ายรูปกัน
ชีส
ชี้นะ
ชีส
หันมองกล้องด้วยครับ
ชีส
มองกล้องด้วยสิ
ชีส
โอเคหล่อมากโชว์เครื่องบินหน่อย
ชีส
ว้าว ว้าวบายไปนะครับ ขอบคุณครับ
เย็นมาก
ลมเย็นมากเลยครับ ทางนี้ลูกทางนี้ครับทางนี้ครับ
เครื่องบินเยอะจะปั้นหมดเลย
ไหนน้องก้าชี้ให้แม่ก่อนแม่ถ่ายรูปน้องก้าก่อนน้องก้ายิ้มก่อนนะ
ชีส
โชว์โชว์ด้วยครับ
ชีส
โชว์หน่อย
ชีส
อ่าอ่า
ชีส
มองกล้องด้วย
ชีส
โอเค
ไปได้
ไปได้ครับ
แล้วเครื่องบินใหญ่
คันใหญ่มากเลย น้องขึ้นเครื่องบินไหมครับ น้องอยากขึ้นเครื่องบินไม่ใช่เหรอขึ้นไหม เดินเข้าไปในร่มลูก ดูเครื่องบินกัน น้องก้าจะได้ขึ้นเครื่องบินแล้ว
ขึ้นไปดูไหม
ขึ้นไปดูไหมลูกเข้าไปดูเครื่องบินไหม เครื่องบินลบไป ขึ้นไปน้ำใสจับจับแขนน้องเลยขึ้นไปเดี๋ยวน้องล้มนะเนี่ย ไปดูสิตรงที่ขับเครื่องบินอ่ะเหรอ ไปลูก ต่อคิวนะน้องก้ามาต่อคิวก่อน ตรงนี้ครับ โอเคยืนต่อคิวกันไม่ต้องนั่งลูกยืน ต่อคิว
ชีส
ชี้เหรอ
ชีส
อ่า อ่ะทำไมมาฝากกับแม่อ่ะ
เครื่องบินอ่ะ
ครับผม สนใจแต่เครื่องบินแล้วทีนี้
เครื่องบินน้ำ
เออ ไอ้เราสามโดดเครื่องบิน เวลาบินบินยังไง
ว้าว อืม
ให้ไปขึ้นไปดูฮะ
ไม่ต้องก็ได้ลูกยังเด็กปะร้อนไปไปครับ
ไป ลงได้
ลงไป
ไปลงไป ลงไปเครื่องบินอ่ะ
เราเดินเข้าไปดูในงานไม่มีอะไรมั้ง
ในงานไหนข้างในนั่นเหรอ
นี่นี่นี่
เครื่องบิน
ไม่ฝั่งงานมันอยู่ฝั่งนู้นไง
ฝั่งนู้นเขาจอดเครื่องบินลบไป
ของเล่น ง่ายของ ของเล่นเลยอ่ะ
ครับ เดินเร็วๆลูกมันร้อน น้องเดินเร็วก่อนนะ
เครื่องบินออกแล้ว เครื่องบินออกแล้ว
เครื่องบินไหนออก เครื่องบินไหน
ออกแล้ว มันจะออกแล้ว มันจะออกแล้ว
ใส่จับแขนน้องด้วย
มันจะออกแล้ว ปากก็ไม่
นี่ขึ้นได้ มานี่ขึ้นเครื่องบินได้เลย
พ่อให้ลูกถ่ายกับเครื่องบินไหม
น้ำใสให้น้องตั้งท่าสิ น้องก้า
หันหน้ามาครับ ยืน คนเยอะมาก
ชี้หน่อย มองได้
คนเยอะ
ชี้ยังไง ไหนชี้ยังไงครับ อาชีพหนึ่งสองสาม ไหนชี้ยังไงชี้หน่อยหนึ่งสองหันมาทางพ่อ หันมาทางพ่อครับ หนึ่งสองสามชี้ ไหนชี้หน่อยชี้ยังไง ยิ้มให้พ่อหน่อย
ใกล้ใกล้ไปลูก
ใกล้ไปถอยออกไปอีกถอยออกไปอีกถอยอีกอาชิดชิดยังไง
ถอยออกไปอีก
ทางนี้
<laughs>
ทางนี้ชิดหนึ่ง
มองกล้องด้วยสิลูก มองกล้องพ่อด้วย
มองกล้องพ่อมองกล้องพ่อ
กล้องกล้อง
เล่นแล้ว
<laughs>
เล่นแล้วจะออกแล้ว
นะครับ ว้าว
มันจะออกแล้ว
อ๋อ ไปเลยพ่อเก่งอุ้มถ่ายกับเครื่องบินไหมนะ